มาไทยทั้งทีถ้าเธอไม่ไปทำสวย เธอมาไม่ถึงประเทศไทยปะสามคนนี้คือเรารู้จักกันมาตั้งแต่มหนึ่งค่ะแล้ว
ไม่เจอแมงโก้มา ยี่สิบ ปีตอนนี้แขนเขินล่ามมา
อ่า ฮะ เป็นไงบ้าง
น้ำลายไหลแล้วนะเนี่ย
ก หล่อมากงง
ฉันอยากดูหน้าตัวเองไม่ใช่อยากดูหน้าขวัญอุสามณี
โอ้ย
สวัสดีจ้าทุกคนแล้วก็ดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง แมงโก้ไง จะใครอ่ะวันนี้แมงโก้อยู่ที่ประเทศไทยก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่ซิดนีย์ออสเตรเลียแล้วก็คือวันนี้ก่อนที่จะกลับใช่ไหมมันก็จะไปทำหน้าก่อนวันนี้จะทำคอนเทนต์กับเพื่อนๆเก๋ๆนะมาไทยทั้งทีถ้าเธอไม่ไปทำสวยเธอมาไม่ถึงประเทศไทยปะ ถึงแล้วจ้ะอันดับแรกขอเจอเพื่อนก่อนตอนนี้มีนัดเบาๆกับเพื่อนที่จะไปทำสวยใช่ไหมเราสองคนคุยกันว่าเราจะมาเติมโบ คือโบที่เราฉีดเนี่ยเป็นโบเดียวกันไง เราก็เลยว่าเราจะแชร์โบกันคนละครึ่งเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะขนาดนี้ นะแต่ตอนนี้มันก็ขอ คือวันนี้มีบินกลับออสเตรเลียใช่ไหมแล้วมันก็ก็เลยแบบหอบ หอบกระเป๋ามาเลยค่ะ แล้วคลินิกเพื่อนก็คือต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมก็เลยคิดว่า ฉันลงยังไงก่อน ตอนนี้อยู่ลืมบอกว่าอยู่สถานีทองหล่อ มาคลินิกเพื่อนไปทัวร์กันไปทัวร์ บี ที เอส ทองหล่อกันนะจ๊ะ ก็กำลังหาที่ลงอยู่ <laughs> ก็กำลังหาที่ลง อ่ะ มันไม่มีลิฟต์ปะ มันฉัน ถ้าเกิดอ่ะสมมติว่าสมมตินะ ว่ามีคนพิการมา แล้วเขาต้องการลงลิฟต์เพราะว่าเขาไม่สามารถใช้บันไดได้ใช่ไหม จะเป็นยังไงอ่ะเมโก้ดูก่อน อ่ะตอนนี้เห็นแค่บันไดเลื่อนขึ้นใช่ไหม แต่บันไดเลื่อนลงอยู่ไหนคือถ้าเกิดมีของเนี่ยต้องทำยังไง งง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นคนประเทศไทยสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้จ้ะเธอต้องแข็งแรง <laughs> ยกกระเป๋าลงมาข้างล่าง ยกเองค่ะแต่ว่าโชคดีที่กระเป๋าอะ ไม่หนักไง เนี่ยไม่มีแต่ขึ้นเนี่ยมันไม่มีลงอะฉันงงมาก ลิฟต์ก็ไม่มีงง เอออะ อ่ะ คลินิกเพื่อนอยู่ข้างๆ บี ที เอส พอดีเลยมาง่ายนะอ่ะจริงๆ คลินิกเพื่อนน่ารักมาก อ่ะ อันนี้คือจุดรอ มันก็มาเร็ว ก็ต้องนั่งรอก่อนนะจ๊ะมันเลิศมันเก๋
สามสี่ห้าเอ๊ะติดจริงเหรอ
ก็เราก็ได้มาเจอเพื่อนของเราแล้วอ่ะ
ติดจริงเหรออ่ะ ลองก่อนลองก่อนนะฮัลไฮ
say hello หน่อยสิ มีเนี่ยมันมีสองอันแล้ว
ไฮไฮไฮ
อ่ะชื่ออะไรคะแนะนำแนะนำช่องหน่อย
อ่ะชื่ออะไรดีเป็นเชอรี่ได้ไหม
อ่ะเชิญ
ตั้งให้เคอเคอรี่
อยู่อยู่ อุ้ยแรงมาก
เออวันนี้เคอรี่กับแมงโก้จะออกเดทกันสองคนนะจ๊ะจะพามาออกเดทแล้วก็อันดับแรกเลยอ่ะคุณหมอ อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ คุณหมอนัทนะคะ ตอนนี้อยู่ที่คลินิกของคุณหมอ จะมา
หมอนันนะคะตอนอยู่บ้านนอกชื่อณัฐาค่ะเข้าในเมืองชื่ออะไรนะ
หมอนัท
นักสื่อค่ะ
นัสซือ
ตอนนี้เรามาทำหน้ากันก่อน มากลับมาประเทศไทยทั้งที ถ้าไม่ทำได้ก็ ถ้าไม่ทำสวยก็หาได้ไหมถูกไหมวันนี้
<laughs>
วันนี้มีคุณหมอเชอรี่แนะนำมานะคะ
เชอรี่
เชอรี่หรือเคอรี่
มามาดูกันว่าอะไรยังไง
อ่ะโอเคเริ่มนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะโปะยาชานะคะทุกคน
จริงเลยนะคะ
ไม่ คุณหมอคะโปะยาชาเฉยๆ มาเรามาคุยอ่าประวัติกับคุณหมอ คือแมอ่าคุณหมอนัทสึกับแมงโก้เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมหนึ่ง
ใช่
อ่าฮะแล้วก็คุณหมอแนมด้วยนะคะสามคนเราอยู่เรียนมาอยู่ที่เดียวกันนะ
เอาสรุปฉันไม่ได้ชื่อเชอรี่เหรอ
อ๋อเชอรี่ <laughs> คุณหมอเชอรี่ I'm sorry
คุณหมอเชอรี่
เชอรี่อืม คุณหมอแนม เอ เค เอ Cherry นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปก่อนขอพอสักนิดไปก่อนย้อนไปก่อนคำศัพท์คำว่าเชอรี่เนี่ยมันก็เพิ่งรู้นะเพิ่งไปทานข้าวหมูกระทะกับเพื่อนๆโลกมาไกลมากทุกคนรู้ใช่ไหมทุกคนรู้ใช่ไหม
ที่เป็นผู้หญิงที่ชอบกระเทยปะ
เชอรี่คืออะไร ใช่เลิศฉันเพิ่งได้ยินมันคือเลิศฉันแบบว่า
เลิศปะ
happy มากที่โลกเปิดขนาดนี้ฉันชอบ anyways go back สามคนนี้คือเรารู้จักกันมาตั้งแต่มหนึ่งค่ะ แล้ววันนี้คือแบบว่า happy มากที่มาได้อาหามาอุดหนุนคุณหมอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เปิดมาได้กี่ปีแล้วคุณหมอขอสัมภาษณ์ก่อน
เปิดมาได้ปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะ
อื ม
อยู่ทองหล่อค่ะปากซอยทองหล่อลง บี ที เอส ทองหล่อปุ๊บข้ามถนนเยื้องๆข้าวเหนียวมะม่วงแม่มาลีถึงเลยค่ะ
อือหือ
ง่ายนิดเดียวมาง่าย
ชายังเลิศโปะยังสวยขนาดนี้คิดดูสิ แสดงว่าโปะเลิศแสดงว่ามีฝีมือในการโปะยาชาในระดับหนึ่งนะคะคราวนี้กำลังจะเริ่มนะคะ
เอา
ฉีดแล้วเราสามารถแต่งหน้าได้ไหมคะแต่งหน้าไปเลยใช่ไหมโอเคค่ะ
ๆได้ค่ะ ได้ค่ะ
ทำหน้ากับแฟนค่ะ
นี่ค่ะ มาทำหน้ากับแฟนใหม่ เออเหรอน่ารักจังเลยอ่ะ
กลัวว่ะเหมือนเหมือนพี่น้องเลยโอ๊ยแขนใหญ่
หรือหรือเราเป็น ไม่เหมือนพี่น้องเราเป็นเนื้อคู่กัน
ใช่ไหมแหนมคิดเหมือนกันเลย
ใช่ฉันกับแมงเราเป็นเนื้อคู่กันอืม
อ่าฮะ
สงสารแมงเถอะ
เอาคุณหมอคะต้องกี่นาที
ค่ะ สามสิบค่ะ
ประมาณ สามสิบ นาทีใช่ไหมคะ
ของของคนคุณหมอเชอรี่สิบนาทีพอค่ะ
<laughs> เพราะว่า
เพราะว่ายังไงมันก็ร้องอยู่ดี
เพราะว่าจะหนึ่งนาทีหรือครึ่งชั่วโมง
อย่างงี้ก็เจ็บ
ก็ยังร้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่เสียเวลา
เขาเรียกเขาเรียกว่าหนังหน้าตัดเซียน
จากนั้นปรับเซียนคนฉีดว่าจะมีความอดทนมากแค่ไหนไม่ใช่ฉีดเก่งนะคะมีความอดทนกับคนไข้ได้แค่ไหน
เออ ไม่จริง ๆ แล้วคนเนี้ยเขาเอ่อเธอต้องยอมรับก่อนว่าไปคลินิกไหนก็ร้องตลอดอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
เออคุยกันบอกว่าเวลาฉีดคุณหมอเชอรี่เนี่ยเขาจะร้องแล้วก็แบบไม่อยากจะออกกล้องเพราะว่าอาจจะดูแบบว่าเอาข้อมือหนักเลยแบบ
จะดูแบบเหมือนทรมานทรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอยากจะเอา real ๆไปเลยคือเขาอะเป็นคนร้องยังไงก็ร้องคือเข้าใจไหมมันจะได้สนุก
ดูไปเลยค่ะเดี๋ยวดูว่าเทียบกับฉีดแมงโก้กับ
เป็นคนร้องดังอะค่ะ
ฉีด
อุ๊ย
ขายของปะแอบขายของ
อ่ะถ้าใครชอบคนร้องดังนะคะ กด เอฟ ซี ได้นะคะ
ทางนี้นะคะร้องร้องดังแต่ไม่รู้คางดังไหมคะเปิดรับทุกเพศสภาพนะคะความลื่นล้มทางเพศ
คุณหมอเชอรี่ อ่ะ ถ้าอยากรู้ต้องไป
ความรื่นล้มทางเพศที่แท้ทรูชอบเกย์
ความเริ่มล้ม อาหา
ชอบเกย์แล้วก็กระเทยค่ะ
อือหือ
หัวเชอรี่นะคะไม่ใช่หมอนะคะ
ต้องเป็นเกย์สวยเท่านั้นปะต้องเป็นเกย์ที่ดูดีเท่านั้นใช่ไหม
ใช่แต่ต้องแบบไม่ไม่ผมยาวนมใหญ่นะไม่ชอบนมใหญ่
แต่ว่า
ไม่
อืม
นมใหญ่กว่าเราไงเราไม่มีนม
คือกระเทยที่เป็นทรงทรงเกย์ทรงแบบแมนทรงบอย
ใช่ทรงแบบ อืม
แมงโก้ได้ไหม
ได้
ได้ไหมเนี่ยกล้ามกล้าม
ได้
อุ้ยเลิศ
ใหญ่ไปไหม
เลิศ
เลิศอุ้ย
อันนี้คือ อุ๊ย ขายของใครขายของก่อน ขายทุกคน
ไม่เจอแมงโก้มา ยี่สิบ ปีตอนนี้แขนเขินล่ามมา
อ่าฮะ เป็นไงบ้าง
น้ำลายไหลแล้วนะตอนนี้
กหล่อมากงง
อาหารมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน
พัฒนาเนาะ
ต้องมีการพัฒนาววันนี้คุณหมอนัทสึจะมาอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาจะเฉี่ยวกว่าเดิมมาดูอะไรยังไงนะคะอ่าฮะ
ลองดูจอลายแบบห้ามขึ้นเครื่อง
เออ ของ
อ่า
อืม
มีคมเกินไปใช่ไหม เราต้อง
เดินเดินผ่านเครื่องตรวจไม่ได้เลยนะร้องติ๊ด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 เลย
ใช่ ตืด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 เลย
อยากได้มากอย่างเงี้ยชอบมากอยากจะอยากจะมาเดิน
เออ เอาของมีคมขึ้นเครื่องค่ะ
เอาใหม่สิ
อย่างอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว คนข้าง
ซ้อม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 ใช่ไหมเธอเธอเธอเป็นคนข้างๆใช่ไหม
ๆเธอเดินมา
อ่ะ
ฉันไปเดิน
อ่ะ อ่ะจะ
ยังไม่ทำเลยคุณต้องทำก่อน
อะไร อะ
ฉันอยากจะเดินอย่างเงี้ย
เริ่มหลอนแล้วนะอ๋อ
เออ อุ๊ยขอโทษนะคะมันคมเกินไปขอโทษนะคะ
อ๋อ อ๋อแผลเลือดออกเลยอะค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
จอลายจอลายฟาดหน้า
เออ อยากอยากได้แบบนั้นเลยอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะคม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 
อ่า แน่นอน
แค่เดินผ่านแค่เดินผ่านก็เจ็บแล้วอะนี่ทำไมอยู่มีเลือดออกอะ
เออ ต้องแบบนั้นเลยเท่านั้น
จอลายบาดแขน
เออ อืม
อ่าได้เลยค่ะจัดให้นะคะคุณแมงโก้จุกจุกค่ะจุกจุก
ได้เลยค่ะ อ่าฮะ จุกจุกเน้นเน้นอืม
อะไรอะไรคือคือ
เอาก็บอกว่าจุกไง
เมื่อกี้คืออะไรอะ
อยู่ดีๆ delay ด้วย delay คือ delay
จุกไง
อยู่ดีๆ
จุกก็ต้องทำให้ดูว่ามันจุกยังไง
เขาพูดผ่านไปตั้งนานแล้วอยู่ดีๆเพิ่งเออ
มันเพิ่งเข้ามาถึงไง มันจุกไง ตอนนี้เราก็ย้ายห้องหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวลืมเปิดไมค์
คุณหมอเชอรี่ของเราก็กำลังจะลงเข็มก่อนเพราะเธอดูเขาโปะยาชาเหมือนแบบ มันจะฉีดคือแบบว่าปุ๊กปุ๊กจบแล้วคือดูฉันโปะยาชาแต่เรา
เดี๋ยวจะดูกันว่าจะปุ๊กปุ๊กจบกินหรือจริงหรือเปล่า
อ่า จากนี้ไปถ้าใส่หูฟังนะลดเสียงลงนะคะ
ลดเสียงลงนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจะมีเสียงกรีดที่ดังเกิน
แมงโก้ก็เพิ่งจะมาดูนี่แหละเดี๋ยวได้ยินมาเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นกันตอนวันนี้แหละค่ะ
เห็นกันวันนี้
อ่ะ ขอพูดประสบการณ์ส่วนตัวแมงโก้เคยไปฉีดที่ซิดนีย์ออสเตรเลียมาใช้ตัวนี้แหละ
อืม
เธอถ้าฉีดที่ไทยอ่ะทุกคลินิกนะ เขาจะเปิดกล่อง
เปิดโคใช
ต่อห่น้าเลยแล้วเขาจะผสมต่อหน้าเลยนะอันนี้คือ มันเป็นที่ไทย อย่างดิอย่างเดียวก็ไม่รู้นะเพราะว่าเพื่อนไปฉีดที่เซาท์แอฟริกาขึ้นชื่อมากเหมือนกัน กับที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย เขาผสมมาเลย
อืม
แล้วเราอ่ะเคยฉีดที่เมืองไทยมาก่อนกับคลินิกไทยอ่ะที่เขาต้องที่เขาแบบ professional อย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมันไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกลับมาฉีดที่ไทยประจำ ก่อนนะคะนี่ค่ะ เออ
ต้องเช็คไม่แรงเกินนะคะ
เห็นไหม
ต้องเช็คห้ามแรงเกิน
เนี่ยมันมันเยอะอะ
เกิดอะไรขึ้น
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
จะได้
ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ไม่ร้อง
ผู้หญิงบอบบาง
เออ ค่ะตอนนี้ก็กำลังทำใจกับ สิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะอาตาแมงโก้บ้างแต่แมงโก้ไม่ร้องหรอก
มาแมงโก้เดี๋ยวถ่ายให้
แมงโก้ไม่ร้อง
อ่ะแมงโก้หันหน้าเอียงมาทางนี้นิดนึงนะคะ
ให้กำลังใจแฟนค่ะสู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากค่ะที่รัก
ชิลมาก หลับยังเนี่ย เสร็จแล้ว
แรงมากค่ะ
แรงเกินเลิศเกินคนไข้เกรด A เสร็จแล้วค่ะ ขยับได้ค่ะ พูดได้ค่ะ พูดได้
สรุปมันเจ็บไหม
ไม่เจ็บ งง เป็นการฉีดครั้งแรกที่ไม่เจ็บเลย
หรอแล้วปกติไม่ได้โปะยาชาเหรอ
โป้ใช่ฉันอยากดูหน้าตัวเองไม่ใช่อยากดูหน้าขวัญอุสามณี
โอ้ย
ไหนอ่ะขอกระจกหน่อยสิ เอารูปขวัญอุสามณีมาให้ดูทำไม
อ่ะเดี๋ยวเอากระจกใหม่ เอาอ้ำพัชราภามา
เอาไม่ใช่อ้ำพัชราภาอยากดูตัวเองอยากดูตัวเอง
จะเอาขวัญใช่ไหม อ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ อีกทีค่ะ อีกที
เอาโอ๊ยเลิศเลิศขอโทษทีดูผิดไป
เออ
เธอฉันไม่เคยฉีดตรงนี้เลยนะ
อืม
มันจะช่วยยังไงฉันขอถามหน่อย
คือตามจริงอ่ะ มันเป็นตามจริงเราจะต้องการจะฉีดกล้ามเนื้อเส้นนี้แหละที่แบบเป็นแบบแบบพูดลองเวลาเราพูดแล้วเหมือนคอเป็นเอ็นอะถ้ามัน
อือฮึ
relax กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะดึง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 กรอบหน้าเราลง
อืม
เหมือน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 คนแก่ที่แบบเถียงคอเป็นเอ็นอะอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วเป็นเส้นอย่างเงี้ยจริงๆอะมันเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้
อืม อืมอืม
แต่ว่าฉันน่ะไม่ได้ปักลงไปในกล้ามเนื้อเพราะว่าเราเราไม่ได้เป็นเอ็นขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราก็ฉีดบนกล้ามเนื้ออีกทีนึง
อืม
อืมแล้วก็หวังว่าให้ยามันแบบว่า distribute ลงไป อืมลงไปในกล้ามเนื้อนี้เล็กน้อย
อืม
เพื่อให้มันคลายตัว พอมันไม่ไม่ดึงลงมาก มันก็จะ relax ตรงนี้ เพื่อให้ตรงเนี้ยที่เราลิฟต์เป็นเวกเตอร์ขึ้นเนี่ย มันขึ้นได้สวย
อืม จะเห็นผลในประมาณสอง
สอง week
สองสัปดาห์ใช่ไหมคะอ่าฮะเสร็จแล้วค่ะอุ้ยขนาดอุ้ยมันมันได้ผลเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันสวยอยู่แล้ว
อ๋อ จริงปะเนี่ย
สวยอยู่แล้ว
งงมาก โอเค ต้องขอขอบคุณคุณหมอ
พูดแบบเป็นทางการได้
ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของคลินิกนัสซื่อบริการดีมากไม่เจ็บเลยหรือจะได้
ไม่เจ็บจริงๆค่ะเจ็บเจ็บคนเดียว
ไม่เจ็บเลย
เจ็บอยู่คนเดียว
เจ็บอยู่คนเดียว <laughs> นะจ๊ะเจอกันใหม่เดี๋ยวจะมาใช้บริการบ่อยๆนะ
เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะบ๊ายบาย
จ้า ตัดภาพมาแล้วจ้ะทุกคนหลังจากที่ เราบอกลากันที่คลินิกใช่ไหมกับเพื่อนๆคุณหมอน่ารักมากเลยนะคะ ดูแลดีมากคลินิกนัสสึที่ทองหล่อนะ ไม่เจ็บเลยเห็นไหมเอออ่ะเรียวๆเลยใช่ไหมอ่ะหลังจาก หลังจากกี่ชั่วโมงเองอะสองถึงสองสองชั่วโมง แล้วก็คือแต่งหน้ามาแต่งหน้าได้เลยเขาบอก แล้วก็มาถึงสนามบินแล้วแต่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องอีกประมาณครึ่งชั่วโมงต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว ไม่รู้จะกินทานหรือเปล่าเออลืมลืมไปเลยเนี่ยนะคะก่อนขึ้นเครื่องทุกครั้งมันก็จะเตรียมตัวก่อนกินให้อิ่มก่อน ค่อยไปขึ้นเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่าเขาจะเสิร์ฟเร็วเสิร์ฟช้าบางครั้งแบบว่ามีหลุมอากาศเขาก็ต้องแบบว่าโฮถ้าเราหิวก็แบบว่ามันไม่ได้ปะสถานการณ์มันไม่แน่นอน บางครั้งเสิร์ฟช้าบางครั้งเสิร์ฟเร็วเนาะมันแล้วแต่ครั้งเลย รู้วงในได้ไงใช่ไหม อ่ามันก็เลยจะมากินพิซซ่าให้มันแบบเต็มเต็มท้องไปก่อนให้มันง่วงๆจัด carb ไปก่อนให้มัน ไปถึงแล้วง่วงนอนเลยอะไรเงี้ยอ่าฮะทริปนี้สนุกมากมาวันเกิดแค่สี่วันแต่รู้สึกว่า ใจฟูเนี่ยมันต้องมาเติม มันต้องมาเติมความรัก จากครอบครัวกับเพื่อนๆที่เมืองไทยอย่างนี้แหละมันถูกแล้ว อ่าอาจจะสามวันก็สี่วันก็พอก็คุ้มอ่ะ อย่างกี่วันก็คุ้มขอได้เจอครอบครัวขอได้เจอแม่เจอหลานแค่นี้แหละ